ประเพณีล้ำเลิศประเสริฐยิ่ง สรรพสิ่ง รุ่งเรือง บังเกิดผล ทั่วหย่อมหญ้า ทั่วแคว้น ต่างยิ้มยน แสนสุขล้น บนรากฐานความเป็นไทย ท่านประธาน คณะกรรมการ และผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลขสอง วันนี้จะมาเล่านิทานพื้นบ้านเรื่องพญาคันคาก ณ ปราสาทเมืองอินทปัตมีพญาหลวงเอกราช และพระมเหสีชื่อนางสีดา เป็นผู้ครองเมืองแห่งนี้ นางสีดาได้ให้กำเนิดพระโอรส มีรูปร่างลักษณะประหลาด ผิวพรรณเหลืองทองอลาม แต่ทว่าผิวหนังเหมือนคางคก พญาหลวงเอกราชและพระนางสีดาจึงตั้งชื่อลูกว่าคันคาก เมื่อเติบใหญ่พญาคันคากได้บำเพ็ญเพียรภาวนาจนพระอินทร์ชุบร่างให้เป็นชายหนุ่มรูปงาม และได้ประทานนางอุดรกุรุทวีปให้เป็นคู่ครอง พญาคันคากและนางอุดรกุรุทวีปได้ศึกษาธรรมเทศนาสอนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่เป็นเนืองนิด มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายครั้นได้ฟังธรรมจากพญาคันคากต่างก็เกิดความเลื่อมใสจนลืมถวายเครื่องบัตรพลีแก่พญาแถน ซึ่งเป็นเทพเจ้าก่อกำเนิดเผ่าพันธุ์และบันดาลน้ำฝนให้แก่โลกมนุษย์ เมื่อพญาแถนไม่ได้รับเครื่องบัตรพลีจากมนุษย์และสรรพสัตว์ เทวดาที่เคยเฝ้าอยู่ประจำก็หันไปฟังธรรมกับพญาคันคากจนหมดสิ้น จึงเกิดความโกรธแค้นยิ่งนัก พญาแถนโกรธที่มนุษย์และสรรพสัตว์หันไปบูชาพญาคันคาก จึงสาปแช่งไม่ให้ฝนตกลงมาเจ็ดปี ทำให้เกิดความแห้งแล้งไปทุกหย่อมหญ้า เหล่ามนุษย์และสรรพสัตว์จึงได้เข้าเฝ้าพญาคันคากทูลถามขอความช่วยเหลือ ท่านพญาคันคาก ข้าหิวน้ำเหลือเกิน ขอน้ำให้พวกข้าดื่มหน่อยได้ไหม พญาคันคากรู้ด้วยญาณจึงตอบกลับว่า เพราะพวกเจ้าไม่บูชาพญาแถน ท่านจึงพิโรธจึงบันดาลไม่ให้ฝนตกลงมาเจ็ดปี พญานาคผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาล เข้าเฝ้าพญาคันคากอยู่ขณะนั้นได้รับฟังจึงยกทัพไปบุกเมืองสวรรค์โดยไม่ฟังคำทัดทานของพญาคันคาก พญานาคพ่ายแพ้และบาดเจ็บสาหัสด้วยต้องอาวุธของพญาแถน พญาคันคากเห็นว่าพญานาคทำลงไปเพื่อต้องการขจัดความทุกข์ให้เหล่ามวลมนุษย์ จึงให้พรแก่พญานาคและ บริวาร ขอให้บาดแผลทั้งกายและใจหายขาด กลายเป็นลวดลายงามดังเกล็ดมณีแก้ว หงอนจงใสเพลิดแพร้วเป็นสีเงินยวง ความเจ็บปวดจงเหือดหายไปกับเจ้า นับแต่นั้นมาพญานาคได้ปวารณาเป็นข้ารับใช้พญาคันคากทุกๆชาติไป จากนั้นพญาคันคากวางแผนบุกเมืองสวรรค์ โดยให้พญาปลวกก่อจอมปลวกขึ้นสู่เมืองสวรรค์ พญาแมงป่องจำแลงเกาะติดเสื้อพญาแถน พญานาคจำแลงเป็นตะขาบซ่อนอยู่ในรองเท้าพญาแถน เมื่อพญาคันคากส่งสัญญาณจึงได้กัดต่อยปล่อยพิษ พญาแถนพ่ายแพ้จึงร้องบอกให้พญาคันคาก ท่านพญาคันคาก ข้ายอมแล้ว ปล่อยข้าเถอะ แต่พญาคันคากกลับตอบว่า ขอเพียงพญาแถนผู้เป็นใหญ่ ให้พรสามประการ ข้าก็จะมิทำการอันใด ข้อที่หนึ่ง ให้ฝนตกลงมาตามฤดูกาล โดยชาวบ้านจะจุดบั้งไฟ แล้วบวงสรวงพญาแถน ข้อที่สอง เมื่อฝนตกลงมาดังใจมาดแล้ว ให้ในทุ่งนามีเสียงกบเขียดร้อง และข้อที่สาม เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ตัวข้าพญาคันคากจะส่งเสียงร้องลูกสนู เพื่อเป็นสัญญาณว่าปีนั้นข้าวอุดมสมบูรณ์ เมื่อพญาแถนได้รับฟังคำขอพรสามประการ จึงได้ให้พรตามปรารถนา จากนั้นกลางเดือนหกของทุกๆปี ชาวอีสานจะร่วมกันทำบั้งไฟ แห่รอบๆหมู่บ้าน แล้วจุดบูชาพญาแถน โอฮะโอฮะโอฮะโอ พญาแถนเอ้ยขอฝนขอฟ้า เวลาทำนาทาน ให้ประทานฝนฟ้าลงมา บั้งไฟหมื่นเสียวขึ้นถ้วยแทน บั้งไฟแสนสิขอฝนนำเจ้า โอฮะโอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ นับแต่นั้นมา ฝนฟ้าได้ตกต้องตามฤดูกาล ชาวบ้านและบรรดา ได้รับความชุ่มชื้นจากฝน และทำให้มีผลผลิตจากไรนาสวนเลี้ยงชีพสืบมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ดั่งพญาคันคากได้ให้อภัยในความผิดของพญาแถนที่หลงไหลในอำนาจ สร้างดวงจิตดวงใจให้กูลเกื้อ ช่วยเอื้อเฟื้อแบ่งปันไม่หวังผล ต้องเริ่มจากกล่อมเกลาที่ใจคน เพื่อมวลชนสังคมไทย สุขทวี สวัสดีค่ะ